การติดตั้งปลั๊กอิน WP E-commerce และ WP E-commerce Grid View เริ่มต้นจากหน้าเว็บเพจ เข้าสู่หน้าควบคุม เมื่อเข้าสู่หน้าควบคุม ให้เลือกคำสั่ง ปลั๊กอิน และเพิ่มปลั๊กอินใหม่ ในช่องของการค้นหาให้พิมพ์ชื่อปลั๊กอิน WP ECOMMERCE เสร็จเรียบร้อย กดค้นหาปลั๊กอิน ผลของการค้นหาจะพบชื่อ WP E-commerce ให้เลือกติดตั้งตอนนี้ คุณแน่ใจหรือไม่ว่าคุณต้องการติดตั้งปลั๊กอินนี้ กดตกลง ในขั้นตอนนี้เครื่องจะให้กรอกรหัสผ่าน FTP รหัสผ่าน ในที่นี้ให้พิมพ์รหัสผ่านว่า K ตัวใหญ่ RUJUN 123 แล้วกดดำเนินการ เมื่อติดตั้งปลั๊กอินเสร็จ หน้าจอภาพจะเป็นเช่นนี้ ให้เลือกใช้งานปลั๊กอิน เมื่อเราเลือกเปิดการใช้งาน หน้าจอตรงส่วน WP E-commerce Plugin จะเป็นสีน้ำเงิน เพื่อให้ทราบว่าเราได้เปิดใช้งานปลั๊กอินตัวนี้อยู่ และแถบคำสั่งด้านข้าง จะมีคำว่า Product และรูปสัญลักษณ์รถเข็น เพื่อให้ทราบว่าเราสามารถที่จะดูแก้ไขเพิ่มเติม ในส่วนของสินค้าของเราได้ ในขั้นตอนนี้ให้เลือกคำสั่งเพิ่มสินค้า Add New เมื่อเราเลือกคำสั่ง Add New จะเข้าสู่หน้า Add New Product หรือการเพิ่มสินค้าใหม่ ในส่วนของช่องใส่หัวข้อที่นี่ ให้เราพิมพ์ชื่อสินค้าที่ต้องการนำเสนอขาย ในส่วนของรายละเอียดสินค้า เราสามารถที่จะเพิ่มรูปภาพได้จากปุ่มเพิ่มสื่อ เมื่อเราเลือกปุ่มเพิ่มสื่อ จะโชว์รูปภาพทั้งหมดที่มีอยู่ในไฟล์สื่อ หรืออาจจะอัปโหลดไฟล์เพิ่มเติมก็ได้ ในส่วนของรายละเอียด เราสามารถพิมพ์รายละเอียดของสินค้าที่จะขายได้ ในช่องหน้าต่างว่างๆนี้ หลังจากที่เราใส่ข้อมูลรายละเอียดของสินค้าแล้ว ด้านข้าง จะมีคำว่า Product Pricing ในส่วนของ Price ให้เรากำหนดราคาขาย เช่น 1,750 และหากมีการเซลล์ลดราคา เพื่อดึงดูดความสนใจของลูกค้า ให้กำหนดในส่วนของ Sale Price เช่น 1,550 ส่วนรายละเอียดสินค้า เราสามารถเพิ่มเติมรายละเอียดสินค้า โดยการพิมพ์เข้าไปที่ช่องหน้าต่างช่องว่างนี้ ทางด้านเมนูด้านขวามือ จะมีที่ตั้งกำหนดรูปพิเศษ เราสามารถกำหนดรูปสินค้าได้จากเมนูนี้ ในขั้นตอนนี้ให้เราเลือกรูปสินค้าที่เราต้องการ และกำหนดตั้งให้เป็นรูปพิเศษ เลือกเผยแพร่เพื่อนำสินค้าออกสู่หน้าเว็บเพจ ในขั้นตอนนี้ให้กลับไปดูในส่วนหน้าเว็บเพจของเรา ในหน้า Product ของเรา เราจะเห็นสินค้าที่เราได้นำเสนอ หลังจากนั้นให้ผู้เขียนเว็บเพจทำซ้ำในขั้นตอน Add New Product เพื่อที่จะเพิ่มสินค้า Product ของเรา เพื่อให้เห็นภาพอย่างชัดเจน ขอให้ผู้เขียนเว็บไซต์ พยายามเพิ่มเติมสินค้า ให้มีจำนวนมากกว่า 6 หรือ 7 ตัวอย่าง การจัดระเบียบ การ Presentation หรือการแสดงของสินค้า ให้เป็นระเบียบและดูง่ายต่อการเลือกจับจ่ายซื้อของ โดยใช้ปลั๊กอิน WP E-commerce Grid View ลักษณะการติดตั้งปลั๊กอิน WP E-commerce Grid Lite มีลักษณะไม่แตกต่างไปจากการติดตั้งปลั๊กอิน WP E-commerce แตกต่างกันเพียงแค่ชื่อ และระบบการทำงานภายในปลั๊กอินนั้นๆ ขั้นแรกให้กลับไปสู่หน้าควบคุม จากหน้าควบคุม ให้เลือกคำสั่งปลั๊กอิน เพิ่มปลั๊กอินใหม่ ช่องค้นหาให้พิมพ์ชื่อปลั๊กอิน WP E-commerce กดค้นหาปลั๊กอิน ทำการเลือก Plugin WP E-commerce Grid View เลือกคำสั่งติดตั้งตอนนี้ คุณแน่ใจว่าคุณต้องการติดตั้งปลั๊กอินนี้ให้ตอบตกลง ระบบจะให้ใส่รหัสผ่าน FTP ในที่นี้ให้ใส่รหัสผ่านคือ K ตัวใหญ่ RUJUN 123 เสร็จแล้วให้กดดำเนินการ เมื่อระบบติดตั้งปลั๊กอินสำเร็จ จะถามว่าให้กลับไปยังติดตั้งปลั๊กอินหรือใช้งานปลั๊กอินให้เลือกใช้งานปลั๊กอิน หลังจากนั้นระบบจะนำมาสู่การตั้งค่า Store และอยู่ในส่วนของการ Presentation ในส่วนของ Product Display ให้เลือก Grid View Display Add to Cart Button ให้เช็คถูก หลังจากนั้นให้บันทึกการเปลี่ยนแปลง หลังจากนั้นให้เลือกรูปแบบบล็อก เลือกวิดเจ็ต ในส่วนของ WPEC Shopping Cart ให้คลิกเมาส์ด้านซ้ายค้างไว้ แล้วลากขึ้นไปวางไว้ในส่วนของเมนูด้านข้าง ทำการบันทึก หลังจากนั้นให้กลับไปดูหน้าเว็บไซต์ จากหน้าเว็บเพจของเรา เราจะเห็นว่าสินค้าเราถูกจัดวางเรียงเป็น 3 คอลัมน์ มีลักษณะสวยงาม และยังมีอีกหนึ่งส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาในส่วนของวิดเจ็ตคือ Shopping Cart ที่อยู่ด้านมุมบนสุดขวามือของเมนู เมื่อเสร็จสิ้นขบวนการการติดตั้งปลั๊กอิน WP E-commerce และปลั๊กอิน WP E-commerce Grid View เราจะเห็นว่าสินค้าเราถูกแบ่งออกเป็น 3 คอลัมน์ ที่พิเศษคือมี Add to Cart ให้ผู้ใช้ได้กดเลือกเพื่อสั่งซื้อสินค้า เมื่อกด Add to Cart สินค้าจะถูกนำไปแสดงในส่วนของ Shopping Cart มีทั้งชื่อสินค้า จำนวน และราคา หากเลือกซื้อมากกว่า 1 รายการ ก็จะมีการคำนวณยอดเงินที่ลูกค้าจะต้องจ่ายให้กับผู้ขายสินค้านั้นๆด้วย เสร็จสิ้นการติดตั้งปลั๊กอิน WP E-commerce และ WP E-commerce Grid View ผู้นำเสนอ Presentation หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอ Presentation นี้จะเกิดประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องการเขียน หรือสร้างเว็บเพจไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ